เฮ้ย มาน้อยกันเลย
อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะ ถ้าเราไม่ได้มีอะไรมากันก็คงจะหนาวมากๆ
อากาศหนาวมาก
หนาวมากใช่ไหม
ต้องใส่เสื้อคอเต่าแล้วครับ ปิดคอไว้หนาวครับ
จะไปบวชแล้ว
คืนนี้ครับ
อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะ นี่ฝนก็ได้ตกลงมาแล้วนะครับ ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดนะ
เดินดีๆ นะพี่ ระวังลื่นนะ ระวังลื่นเด้อ
เฮ้ย พี่ยังไม่มาเลย พี่อยู่นู่น พี่อยู่นู่นเหรอ เส้นทางค่อนข้างที่จะรกเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มานานมากๆ แล้วนะครับ ใบกระเพาะของเราที่เรากั้นไว้ก็แห้งแล้วนะ สมไปพอสมควรแล้วนะ ข้าวของที่เราแขวนไว้ตกลงมาข้างล่างหมดแล้วนะครับ โชคดีมากๆ เลยนะ ที่ข้าวสารเรายังอยู่นะ นี่คือดินใหม่ที่ผมได้ไปขุดมานะครับ พี่ๆ เห็นไหมครับ ดินชื้นมากเลยนะ โคตรเปียกเลยนะทุกคน ถ้าเปียกแบบนี้ก่อไฟค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ เทเลยนะทุกคน
ดินเยอะมากเลยนะพี่สายลม เยอะไหมพี่สายลมครับ
เยอะ เยอะ
ดินเยอะมาก
เยอะครับ เราต้องดึงจุดดำๆนี้ออกนะครับนี่นะ ก่อนที่เราจะนำมาแกงนะ หรือว่าเราจะนำมารับประทานนะครับ นี่แกะออกแล้ว โอเค
นี่แก่ยังท่าน ท่านจับดูดิ ทำแกงเห็ดที่เก็บมาได้วันนี้เนาะพี่สลมเนาะ นี่นะครับ ก็จะใส่กับกระเจี๊ยบเขียว นี่นะ ก็จะเป็นต้มจืดนะ เติมน้ำก่อน ไม่ได้มาได้ โอเค โอเค จะได้ไวขึ้นเนาะ โอ้ เดือดแล้ว โอ้ย ลมพัดมาก ลมแรง มาเลย มาเลย มาเลย
โรยเกลือ
มาเลย มาเลย มาเลย
โรยเกลือ
โอ้ กรอบมากเลยอะ
เราทั้งสามคนประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับ เมนูของเราวันนี้ก็จะมีหนังพองนะครับ แล้วก็ผัดเผ็ดหมูนะ หมูบ้านนะครับ
หมูบ้า หมูบ้าใช่ไหมพี่
ผัดเผ็ดหมูบ้านนะครับ นี่นะ บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้มจืดนะ ต้มจืดเห็ดนางฟ้าป่า แล้วใส่กระเจี๊ยบเขียวนะครับ บอกเลยว่ารสชาตินี่ไม่ธรรมดานะ เป็นผักที่เราปลูกนะ แต่แกลนซะก่อนนะครับ เพราะว่าไม่โดนน้ำนะ เรากลับบ้านไปก็เลยทำให้ผักแกลนนะ ไม่มีใครรดน้ำ รับประทานอาหารกันดีกว่าครับ อูมามิเลย เราทั้งสามคนได้รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะ ได้นั่งพักไปสักพักใหญ่ๆ แล้วนะครับ นั่งพักเพื่อให้อาหารย่อยนะ อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีอะไรมากันก็คงจะหนาวมากๆ เลยนะครับ โชคดีที่เรามีผนังนะ ผนังที่เป็นใบกระพ้อนะครับ ที่เราได้กั้นไว้นะครับ ลมก็พัดเข้ามาได้น้อยนิดนึงนะครับ เลยทำให้เราหนาวน้อยลงนะครับ น้องมัดเป็นไงบ้าง
อร่อยครับพี่สลมครับวันนี้ อากาศหนาวมาก
หนาวมากใช่ไหม
ต้องใส่เสื้อคอเต่าแล้วครับ ปิดคอไว้ <laughs> กันหนาวได้ครับ
แล้วเบี้ย
บี้นี่คลุมแล้วอ่ะ จะไปบวชแล้วอะ
หนาวครับ คืนนี้ครับ
หนาวมากไหม
หนาวมากครับ น่าจะ 23 22 เนี่ยครับ
เนาะ อุณหภูมิน่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับ
คืนนี้น่าจะหลับสบายใช่ไหม
หลับสบายครับ ฝนตกด้วยครับ
ฝนตกแล้วก็หนาวนะ
โดนฝนด้วย
ไม่มีไฟชีตด้วยนะ
ไฟชีต
<laughs> ไม่ใช่ไฟชีตสิ
ไฟชีต
เขาเรียกอะไรอะ ถุงนอน
ถุงนอน
มีถุงนอนด้วย แต่ผมมีนะเมื่อคืน
โอเค เดี๋ยวเราทั้งสามคนจะนอนกันแล้วนะครับ อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะ ผมก็ต้องใส่เสื้อเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าผมนำเสื้อเผื่อมาตัวหนึ่งนะ ซึ่งเป็นเสื้อที่มีความหนาพอสมควร น่าจะคลายหนาวผมได้ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ บายครับ
บายครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
พี่สลมนอนไม่หนาวอะ
นอนนะพี่ Good night พี่สลม Good night ครับผม
Good night ครับ ง่วงนอนละ ครับ เช้านี้เราทั้งสามคนก็ได้มาช่วยกันปลูกมะเขือเทศนะครับ ก็ปลูกไว้หลายต้นเลยนะ นี่ ตรงนี้ด้วยนะครับ นู่น นี่นะ ก็ปลูกไว้หลายต้นเลยนะ ถ้าฝนตกอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็น่าจะขึ้นนะ นี่คือต้นที่เราปลูกไว้เมื่อคราวที่แล้วนะ มีบางต้นที่ใหญ่แล้วนะ นี่ เช่นต้นนี้นะ ต้นใหญ่แล้วนะ นี่ก็ยังเล็กอยู่นะ มีพริกด้วยนะครับ ถ้าฝนตกดีๆ พริกก็น่าจะได้กินนะ เราปลูกใหม่หลายต้นเลยนะครับ ปลูกทั้งมะเขือเทศและถั่วฝักยาวด้วยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเราขึ้นมา ถ้าฝนตกแบบนี้ ก็น่าจะงอกขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ แล้วก็ชุ่มฉ่ำมากๆ เลยนะ เพราะว่าฝนตกนะ ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับ เราทั้งสามคนน่าจะต้องเดินทางกลับท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ
ครับ
กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะหนาวพอสมควรเลยนะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ น่าจะตกประมาณสักเที่ยงคืนตี 1 ตี 2 นะ แล้วก็ตกยันเช้าเลยนะครับ แต่จะมาตกหนักช่วงเช้านะ ณ ตอนนี้ตกหนักมากๆ เลยนะครับ ก่อนที่จะกลับเราทั้งสามคนก็จะชงกาแฟดื่มสักเล็กน้อยนะ เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้อบอุ่น แล้วก็จะได้เพิ่มพลังให้กับเราเล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดีนะ เพราะว่าเส้นทางในการกลับบ้านนั้นค่อนข้างที่จะไกลเลยนะ ถ้าพี่ๆ ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายครับ
ร้อน หนาวไหมพี่ หนาวไหม
หนาว